สวัสดีค่ะนักเรียน คาบนี้ก็เป็นวิชาภาษาไทยนะคะ วิชาภาษาไทยในวันนี้หลังจากที่เราเรียนจบกันไปแล้วนะคะ ในเรื่องของคำวิเศษแล้วก็คำบุพบท ใช่ไหมคะ ยังจำกันได้ไหม หวังว่าคงยังไม่ลืมนะคะในสองเรื่องที่ผ่านมา สำหรับวันนี้สิ่งที่เราจะเรียนกันก็คือเรื่องของคำสันธานและคำอุทานเหมือนในหน้าปกเมื่อกี้ที่นักเรียนเห็นเลยนะคะ คำสันธานและคำอุทานในวันนี้เหมือนเดิมเลย เตรียมหนังสือเล่มนี้นะคะ เปิดไปที่หน้าสิบและก็หน้าสิบเอ็ดค่ะ เมื่อนักเรียนเปิดไปแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่าจะมีอยู่สองเรื่องนะคะ เป็นเรื่องคำอุทานกับคำสันธาน ซึ่งเราจะเรียนต่อเนื่องกันมาเป็นชนิดของคำไทยนะคะ ทบทวนให้อีกรอบถ้าจำไม่ได้แล้ว ชนิดของคำไทยจะมีด้วยกันเจ็ดชนิด หนึ่ง คือคำนาม สอง คำสรรพนาม สาม คำกริยา สี่ คำวิเศษ ห้า คำบุพบท หก ในวันนี้ที่เราจะเรียนกันคือเรื่องคำสันธาน และเจ็ด คือคำอุทาน นักเรียนต้องจำให้ได้นะคะ ท่องไปได้เลย นาม สรรพนาม กริยา วิเศษ บุพบท สันธาน อุทาน อ่า ไม่ได้ยากจนเกินไปนะ เราสามารถท่องได้นะคะ ส่วนในวันนี้เรามาเรียนกัน เปิดหนังสือไปพร้อมๆกับที่ดูคลิปนี้นะคะ เพื่อเพิ่มความเข้าใจเนาะ ถ้าฟังจากครูดูจากคลิป อาจจะเข้าใจแค่ครึ่งหนึ่ง แต่ถ้าเราเปิดหนังสือเราจะได้เห็นมากขึ้น เห็นด้วยและฟังด้วยมันเพิ่มความเข้าใจได้มากขึ้นอยู่แล้วนะคะนักเรียน พร้อมกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยดีกว่า อ่า ในส่วนของคำสันธานนะคะ คำสันธานเนี่ยเป็นคำที่ใช้เชื่อมประโยคกับประโยค หรือเชื่อมคำกับคำให้เกี่ยวเนื่องกัน สัมพันธ์กัน และเพื่อให้ได้ใจความที่สละสลวย เช่น อ่า เช่นในรูปการ์ตูนที่เป็นสามรูปนี้แล้วก็สามประโยคนี้นะคะ อย่างรูปแรกเลย พอฝนตกเขาก็นอนหลับ เห็นไหม มันจะเชื่อมกันระหว่างสองประโยคนี้ เหมือนกับว่าบอกเหตุการณ์นั้น พอฝนตกเขาก็นอนหลับ อ่า อีกประโยคนึง เธอจะสวมเสื้อสีเหลืองหรือสีฟ้า เห็นไหมคะ มันเชื่อมกันอยู่ ต่อไปอีกประโยคนึง พี่ชอบกินผัก แต่น้องชอบกินผลไม้ อ่า เห็นไหมคะว่ามันจะมีความเชื่อมกันอยู่ในประโยคนั้น ทีนี้เรามาดูในรายละเอียดกันค่ะ คำสันธานมีหน้าที่ในประโยคดังนี้ ข้อหนึ่งคือ เชื่อมคำกับคำ เช่น ฉันกับเธอ อ่า ชอบกินไก่ทอด มันจะเชื่อมคำว่าฉันและก็เธอ ต่อไป แม่ซื้อผลไม้และขนม จะเชื่อมคำผลไม้และขนม อ่า จะเชื่อมสองคำนี้เข้าไว้ด้วยกันนะคะ ต่อไปแบบข้อที่สอง เชื่อมประโยคกับประโยค อ่า เมื่อกี้เราเชื่อมคำกับเชื่อมคำ อันนี้เชื่อมประโยคกับประโยคนะคะ จะเป็นเขามาหาเธอ หรือมาหาฉัน เห็นไหมคะ มันจะไม่ได้ขั้นระหว่างฉันกับเธอ ผลไม้และขนม แต่มันจะขั้นเป็นประโยคแบบเขามาหาเธอ อันนี้คือหนึ่งประโยค และมาหาฉันคืออีกหนึ่งประโยค ถูกไหมคะ แล้วมันก็เชื่อมกัน โดยใช้คำว่าหรือ เขามาหาเธอ หรือมาหาฉัน แบบนี้เป็นต้นนะคะ เชื่อมประโยคเขามาหาเธอแล้วก็มาหาฉัน เห็นไหมคะ เขามาหาเธอและก็เขาก็มาหาฉันด้วย ต่อไป ฉันไม่ได้ไปโรงเรียน เพราะไม่สบาย ใช้เชื่อมประโยคคำว่าฉันไม่ได้ไปโรงเรียนและฉันไม่สบาย ก็คือฉันไม่ได้ไปโรงเรียนเพราะอะไรล่ะ เพราะว่าฉันไม่สบายนั่นเอง เห็นไหมคะว่ามันไม่ยากเลยจริงๆ ถ้าคำสันธานมันก็คือเชื่อมให้เราแบบ อ่า ระหว่างประโยคหรือระหว่างคำให้มันมีอะไรมากขึ้นนะคะ ต่อไป จบในเรื่องของคำสันธานนะ เพราะว่าที่ครูเอามาต่อกันสองเรื่องนี้ เพราะว่าในสองเรื่องนี้มันจะไม่ได้มี อ่า เนื้อหาอะไรที่มากนะคะ เลยสามารถเรียน เรียนร่วมกันได้เนาะ ในสองเรื่องนี้ ต่อไปมาที่คำอุทานละ คำอุทานน่าจะเคยได้ยินเคยเห็นกันบ่อยๆ คำนี้ง่าย ง่ายมากๆ เป็นที่สังเกตแบบง่าย ไม่ต้องคิดอะไรมากมายเลย เดี๋ยวเรามาดูกัน คำอุทานเป็นคำที่ใช้เพื่อที่จะแสดงอารมณ์หรือความรู้สึกของผู้พูดและผู้เขียน ซึ่งคำอุทานเนี่ยมักจะไม่มีความหมายตามถ้อยคำและไม่จัดเป็นส่วนหนึ่งของประโยค เป็นเพียงคำเสริมในการพูดหรือว่าเขียนเท่านั้นค่ะ อ่า เข้าใจใช่ไหม เป็นคำที่ใช้เพื่อแสดงอารมณ์ หรือความรู้สึกของผู้พูด มักจะไม่ค่อยมีความหมายแล้วก็ไม่ได้จัดเป็นส่วนหนึ่งของประโยค คือไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของประโยค เหมือนเป็นคำที่เสริมขึ้นมา อ่า ในการพูดหรือว่าเขียนเท่านั้น เช่น ดูเลย ดูในสามรูปนี้ พร้อมๆกับสามประโยคนี้นะคะ สามรูปนี้เห็นไหมคะ เขามีผู้ชายคนหนึ่งเดินไปเห็นกล่องอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็อุทานว่า เอ๊ะ อะไรน่ะ เห็นไหมคะ มันจะไม่ได้เข้าไปอยู่ในประโยคเหมือนกับเป็นแค่การเสริมในคำพูดเท่านั้นนะคะ เหมือนนี่ไง เอ๊ะ อะไรน่ะ อ่า เหมือนกับอุทานขึ้นมา ประโยคต่อไป โอ๊ย เจ็บจังเลย อ่ากำลังปอกอะไรอยู่ผลไม้ แล้วก็โดนมีดบาดใช่ไหมคะ แล้วก็อุทานขึ้นมาว่า โอ๊ย เจ็บจังเลย และต่อไป ผู้หลักผู้ใหญ่พูดอะไรก็ควรรับฟังนะลูก อ่า เห็นไหมคะ คำอุทานจะทำหน้าที่แสดงอารมณ์หรือความรู้สึกต่างๆ เช่น เอ๊ะ ใครมา เอ๊ะ นี้แสดงความสงสัยใช่ไหม เอ๊ะ เหมือนกับอันแรกข้างบน เอ๊ะ อะไรน่ะ เราสงสัยแล้วว่าอะไรอยู่ในกล่อง ก็เหมือนอันนี้ก็เหมือนกัน เอ๊ะ ใครมา เราสงสัยว่าใครมา ต่อไป ชัยโย ชัยโยใช้แสดงอะไรเอ่ย ใช่แล้ว แสดงความดีใจนั่นเอง ต่อไป โอ๊ย โอ๊ยเนี่ยจะแสดงอาการเจ็บปวดนะคะ ในส่วนของคำอุทานนี้จะมีอยู่เพียงเล็กน้อย ไม่ต้องเสริมอะไรมาก เพราะว่าครูจำได้เลย ป หกทับหก ในปีนี้ก็คือ ป ห้าทับหก ในปีที่แล้วที่เรียนกับครูวิชาภาษาไทย ครูสอนให้หมดแล้ว ในเรื่องของคำ อ่า ตั้งแต่คำบุพบท คำสันธาน และคำอุทานในป ห้า เรียนแน่นอน KruPum เป็นคนสอนเอง ถ้านักเรียนลืมไปแล้วนี่ช่วยไม่ได้แล้วนะ จะต้องจำให้ได้นะคะ เพราะว่า KruPum ย้ำมากๆเลย ส่วนในเรื่องของคำนาม สรรพนาม กริยาวิเศษ เราเรียนกันไปแล้วในป สี่ แต่ KruPum ก็มาย้ำให้อีกใช่ไหมคะ ในเริ่มเริ่มที่เราเริ่มเรียนกันในป หก นี้ก็คือย้ำให้แล้ว และวันนี้ก็เป็นในส่วนของคำสันธานอุทานวิเศษเราก็เรียนไปแล้ว บุพบทเราก็เรียนไปแล้ว หวังว่านักเรียนคงจะไม่ลืมแล้วก็จะเพิ่มความเข้าใจมากขึ้นนะคะ ในส่วนของคำสันธานแล้วก็คำอุทานนะคะ สองเรื่องนี้ไม่ยากเนาะสังเกตได้ง่ายๆ ต่อไปจะเป็นการมอบหมายงานให้นักเรียนทำนะคะ งานในนี้อ่าในหนังสือภาษาไทยหน้า สิบเอ็ด นี้เลย ต่อจากเรื่องคำอุทานเลย ในหน้า สิบเอ็ด นี้แหละค่ะ ในหนังสือเลย ข้อหนึ่งใหญ่ไม่ต้องทำนะ KruPum ใจดีไม่ต้องให้ทำในหน้าในข้อหนึ่งใหญ่ไม่ต้องแล้ว ให้เริ่มทำที่ข้อสองใหญ่ โจทย์เขาบอกว่าให้เติมคำสันธานหรือคำอุทาน ลงในช่องว่างให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์ ยกตัวอย่าง เช่น ข้อหนึ่ง เห็นไหมเขาจะจุดจุดจุดลูกจะเรียนจบ พ่อแม่จุดจุดจุดแก่เสียแล้ว อ่า อันนี้ครูเฉลยให้เลย ข้อนี้นะ ในช่องแรกเติมคำว่ากว่า และในช่องที่สองเติมคำว่าก็ ประโยคนี้ก็จะอ่านได้ว่า กว่าลูกจะเรียนจบ พ่อแม่ก็แก่เสียแล้ว อ่า แบบนี้นะคะ ให้นักเรียนทำเองนะ ในข้อที่สองถึงข้อที่แปด ให้นักเรียนทำเองนะคะ โดยที่เติมคำสันธานหรือคำอุทานเข้าไป นักเรียนดูในประโยคเนาะว่ามันควรจะเป็นคำสันธานหรือคำอุทาน ข้อสอง เดี๋ยวอ่านโจทย์ให้ฟังนะ ข้อสอง มูลนิธิให้ทุนการศึกษานี้จุดจุดจุดเด็กเรียนดีแต่ยากจน อ่า ข้อสาม จุดจุดจุดใครมาเคาะประตู ข้อสี่ เธอหน้าตาดีพอไปวัดจุดจุดจุดได้ ไปวัดไปอะไรดี อ่า ลองคิดดู ข้อห้า จุดจุดจุดเธอพยายามจริงๆ งานนี้จุดจุดจุดสำเร็จแน่ ลองไปดูว่าคำสันธานเนี่ยมันมีคำอะไรมั่งที่ใช้เชื่อมกัน ต่อไปข้อหก จุดจุดจุดตกใจหมดเลย ทีหลังอย่าเล่นอย่างนี้อีกนะ ข้อเจ็ด จุดจุดจุดฉันมาถึงฝนจุดจุดจุดตกพอดี เติมอะไรดี ข้อสุดท้าย จุดจุดจุดน่าสงสารจังเลย อ่า ลองคิดดูซิว่ามันจะเป็นคำสันธานหรือคำอุทานในแต่ละข้อนะคะ เรียนกันมาแล้วยิ่งคำอุทานนี้ป ห้า KruPum สอนแบบแน่นๆเลย คำสันธานก็เช่นเดียวกัน คำสันธานหรือว่าคำเชื่อมนั่นแหละค่ะ หวังว่าคงนักเรียนคงจะจำได้เนาะ เรียนกันไปแล้วทั้งป ห้า แล้วก็ป หก ก็มาย้ำให้อีกทีนึงนะคะ สุดท้ายสำหรับการส่งงานเหมือนเดิม ย้ำหลายรอบมากๆสำหรับการส่งงาน แล้วก็นักเรียนน่าจะเริ่มส่งกันเป็นแล้วเนาะ หลังจากที่ครูดูก็นะส่วนใหญ่ก็คือส่งมาเป็นละ ส่งมาอย่างเรียบร้อยแล้ว โดยที่ส่งมาแค่ในอัลบั้มนะคะ นักเรียนไม่ต้องสร้างอัลบั้มเพิ่ม ไม่ต้องสร้างโน้ต และห้ามส่งมาแค่รูปในไลน์ไม่เอา เพราะนักเรียนส่งมาแค่รูปทำให้งานนักเรียนหายนะคะ ให้ส่งมาในอัลบั้มที่ครูสร้างเท่านั้น เพื่อให้ง่ายต่อการที่ครูจะตรวจงานนักเรียน ครูเปิดเข้าไปในอัลบั้มนี้เจอของนักเรียนทุกคนแบบนี้ ไม่ใช่ไปตกหล่นอยู่ตรงที่รูป หรือไปตกหล่นอยู่ตรงในโน้ตแบบนี้ไม่เอานะคะ เพื่อจะได้เป็นการรักษาผลประโยชน์ของตัวเองนะ ทำงานมาแต่ถ้าครูหางานไม่เจอหรืองานนักเรียนหายแบบเนี้ย อ่า เท่ากับว่าเรายังไม่ส่งถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นก็ส่งงานในอัลบั้มที่ครูให้ส่งเท่านั้นนะคะ สำหรับวันนี้สิ่งที่ครูจะสอนในเรื่องของคำสันธาน คำอุทาน ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาต่อในเรื่องอื่นๆในชั่วโมงหน้านะคะ ทำงานให้เรียบร้อย ส่งงานให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับวันนี้ KruPum ก็ฝากไว้เท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ